อ่าสวัสดีฮะก็เราอยู่ในเกม Dragon Raja นั่นเองครับเป็นเกมเพิ่งเปิดวันนี้เลย แต่ผมก็มาเล่นก็เกือบเที่ยงคืนนะเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆนะจ๊ะ มาไปลองพร้อมกันเลย มีกระตุกแน่ๆ ไปไป ดูรีวิวมาคร่าวๆแล้ว เราจะเล่น Assassin นั่นเอง ก็เดี๋ยวต้องรอมันดาวน์โหลดก่อนนะฮะ ถึงจะเข้าเกมได้ เนี่ย เปลี่ยนทรงผมก่อน เปลี่ยนยังไงวะ เอาชิบหายแล้ว เอิ่ม แล้วนี่ไง เออ อันนี้ เปลี่ยนสีได้ปะ เอา เดี๋ยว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  เปลี่ยนทรงผม นี่ทรงนี้ หรือทรงนี้ดี ทรงนี้ ทรงนี้ดีกว่า ดูลุงลังดี มีสีม่วงไหม สีน้ำเงิน สีนี้แหละ โอเค รูปร่าง เอา ค้าง นี่ผอม นี่ก็ผอม อันนี้น่าจะล่ำสุดแล้ว โอเค อันนี้สูงไปปะ อันนี้แล้วกัน โอ้ยดาวน์โหลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ร้อนก็ร้อน จ่อพัดลมก็ เข้าอีก เสียงเข้าอีก อืม ภาพสวยมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดตอน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วแล้วกัน ขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องแล้วกันเนาะ โอ้โห อะไรเนี่ย คืออะไร ไอ้พวกโทรโข่งอย่างนี้เหรอ ปิดคอมเมนต์นี่ไงล่ะ เอ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอดูดีกว่า ภาพสวย ภาพสวย แต่อันนี้ปรับ น่าจะปรับต่ำ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีให้กดด้วย อืม กระตุกยับ เอ้า ทำไมอ่อนดอยอย่างนี้ อือหือ มีคนช่วย อืม จะรอดไหมเนี่ยทั้งคู่ ไม่คุยกันเลยเหรอ ไม่มีเสียงพูดเลย อืม ไม่เรียกพวกว่ะ เอ้า แค่นี้ โอเค อะไรวะ ทำอะไรวะ ดูไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ อ๋อ ปรับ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  ฮะ มีงี้ด้วย แช่ตัวเอง หรือว่ากูโดน skill วะ เอาหายตัวว่ะ คืออะไรวะ skill เมื่อกี้ อ๋อ เหมือนแปลงร่างปะวะ อืม ยังงงๆอยู่ โอเคก็ขอข้ามเลยแล้วกัน
Hey, watch out.
เจ้า มาถึงก็แก้ผ้าเลย
Tomorrow is Christmas Day. You will need to do.
เสียงภาคภาษา
So you this is the card I made.
อังกฤษ
You just need to sign it with your name.
ชื่อ ไป
Your clothes are on that chair. Come out once you've changed. Zed should be waiting outside.
รอหยิบเสื้อผ้า อ๋อ ต้องรอมันโหลด กูก็ใจร้อน เฮ้ย ชุด ชุดเดียวกับเมื่อกี้ปะวะ มันดาวน์โหลดอะไรอีกเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า เกม กินที่มาก เอ้า อยู่ดีหยิบหิมะมาเล่นก็ได้วะ
My little Renata. The flowering season of the Arctic rose has already passed. However, you have always found.
Phew, I told him to get up.
น่าจะมีออ โต้หรือเปล่านะ มันต้องมีอยู่ แล้วแหละเกม
Why isn't he here yet?
สมัยนี้
Oh well, I guess I'll have to wait for him a while longer.
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอิ่ม อ๋อ quest หลัก quest รอง
Stammer.
I...
Uh, I...
What?
By the way.
Huh?
อ๋อข้ามไม่ได้ด้วย
Well, well then.
มีรถด้วยอ่ะ ขับขี่
Hey.
Well, you'll see it with your own eyes. Let's go.
ไป เสร็จแล้ว
<sighs> Has the time come once again to go and beg for scraps?
เข้าใจ
What an...
But today's train.
I will trust you with the Christmas gift box.
นี่เพิ่งเล่นไป แป๊บเดียวเอง
Come and check it.
สิบนาทีแล้วเหรอ รวมตอนสร้างฉากสร้างตัวตอนรอโหลดอะไรเมื่อกี้ด้วย
Seems the supply... Ah,
ข้ามไป ข้ามไป
the training's about to begin.
<coughs> โอ้ยเสียง
I must go now.
เสียงหาย
Don't forget to find a date for tomorrow's Christmas banquet.
กล่องอะไรอ่ะ กล่องอันยังอ่ะ โอ้โห เดิน เดินเลยเหรอพี่ อืม ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย อ่ะดูให้จบ ทำไมเสื้อข้างในมันเหมือนเกย์เลยวะ ทำไมเราต้องดูให้จบอ่ะ ทดลองเนื้อเรื่องอย่างสมบูรณ์ เพื่อแลก perfect อ๋อ น่าจะได้ของนะ ไม่รู้ว่าแต่ละตัวเนื้อเรื่องจะเหมือนกันหรือเปล่า นี่เรากำลังจะไปไหน สนามฝึกซ้อม โอเค ยังไม่เข้าเมืองใช่ไหม ยังไม่เจอคนอื่นว่างั้น เอ้า อันยัง
Hey, we're not- I'm sorry.
What a
Anton, forget it. These people are dummies. Go now. Mister Herzog awaits.
คณบดี
Why are there...
Director Herzog?
Huh?
Don't worry.
My little Renata. Without you, the most heartwarming flower in this frozen land. All right. Here is the training gear for today.
มาแล้วฮะอาวุธ
Don't move a muscle until I give my orders.
หู้แล้ว ปับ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  เอ๊ะ มันเหมือนเห็น skill ไม่ครบหรือเปล่า โทรศัพท์ไม่ดีด้วยแหละเรื่องของเรื่อง โทรศัพท์ไม่ได้แรงขนาดนั้น ก็พอเล่นได้ ไกลเกินไปก็ไม่ได้ นี่ไงล่ะ
Anton, it's your turn.
อืม ขอข้ามไปเลยแล้วกัน อะไรวะ สนใจโครงเรื่อง อ๋อ เดินทำไมล่ะ ทำไมไม่วิ่ง
What a shame. So much time for such a simple test.
แต่เขาลองอย่างเดิม สามารถแลกรางวัล Perfect Memory โอเค แปลงร่างเหรอ
Finally, a breakthrough.
ข้ามก็ไม่ได้ด้วย จริงๆภาพมันสวยกว่านี้นะ แต่โทรศัพท์ผมไม่ไหว
Out of the way.
อือหือ
Send him back. Renata, are you...
What happened?
ข้ามไม่ได้อีก
Anton? Such...
เนี่ย เฮ้ย มันเขี้ยวจริงๆเลย น่าจะใกล้ได้เข้าเมืองแล้วล่ะ
Doctor Hertzen, I'm sure you know who sent me here. If you are not willing to share with us the results of your research, we will halt all funding to your orphanage with immediate effect.
So, the day has finally come.
ก็ดีนะ เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องด้วย
Warmest welcome, Commissioner Bondarev. And chocolate is only
That's what.
the.
Oh,
They are both my research subjects. And, all right,
Thank you.
let me.
Thank you.
I chocolate straight from the capital. Like it? It's supposed to be a Christmas gift, so don't tell anyone else.
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นใช้ได้เลยฮะ ภาพสวยด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป